ข้อที่หกเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นวันพระทุกพระของประเทศไทยนะคะทุกวันพระ ให้คุณนะคะทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ได้ ให้ได้ด้วยนะคะ ข้อแรก ปล่อยสัตว์ นะคะข้อแรกปล่อยสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนทำบุญปล่อยสัตว์นะคะ ถ้าไม่มีเวลาไปวัดคุณเห็นเขาขายนกในกรงคุณก็ซื้อปล่อยคุณเห็นเขาขายปลาคุณก็ซื้อชีวิตเขาคุณเห็นเขากำลังจะฆ่าปลาบนเขียงคุณอาจจะเฮ้ยวันนี้วันพระขอซื้อชีวิต และเอาไปปล่อยตรงไหนก็ได้ที่ที่คุณรู้ว่าเออปล่อยแล้วเขาจะรอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือสอง ให้คุณไปบริจาคโลงศพ นะคะอะไรก็ได้นะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะทุกวันพระ คือไม่จำเป็นต้องทำเอ้ยวันพระ ต้องปล่อยปลาทุกพระหรืออะไรอย่างนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะวันนี้พระนี้ปล่อยปลาพระต่อไปอุ้ยไปไหนไม่ได้เลยต้องไปอันนี้เดี๋ยวครูจะบอกนะคะให้คุณเลือกเอาเองนะคะ สองก็คือบริจาคโลงศพบริจาคผ้าห่อศพก็ได้นะคะหรืออะไรก็ได้ทุกคนที่เกี่ยวกับศพไร้ญาติอะค่ะ นะคะให้คุณไปทำเอ่อสมมติว่าคุณไม่ได้ไปวัดคุณก็ไปเอ่อทำบุญโลงศพอ่าหรือว่า ผ้าห่อศพหรือว่าช่วยค่าน้ำมันนุ่นตะเกียงอะไรที่ที่เกี่ยวกับ เนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะหรือข้อต่อไป นะคะ ให้คุณ โอนเงินให้พ่อแม่ โอนเงินให้คนที่มีพระคุณกับคุณโอนเงินให้ครูบาอาจารย์ที่เขาให้ชีวิตคุณคือในวันพระอะค่ะคุณทำอะไรก็ได้ที่อานิสงส์แรงๆ ทุกวันพระเพราะวันพระนะคะ คุณน่าจะรู้กันหมดทุกคนแล้วล่ะประตู ประตูอ่าประตูของจิตวิญญาณของดวงวิญญาณกับประตูของมนุษย์โลกอะค่ะมันจะมาตรงกันแบบนี้นะคะประตูมันตรงกัน เวลาประตูประตูบานตายกับบานเป็นบานเป็นคือบานพวกเราบานตายคือจิต เขาเรียกวิญญาณวันพระอะค่ะประตูสองดวงสองบานจะชนกันแบบนี้ก็คือบานบานตายไอ้บานเป็นคือเราบานตายคือดวงวิญญาณ นะคะพอประตูมันตรงกันคุณสามารถทำบุญแล้วสื่อให้ดวงวิญญาณได้ทันที นะคะ ถึงไหมไม่ถึงไหมอะไรก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแต่ประตูสองบานจะตรงกันทุกวันพระ นะคะทำไม คนที่มีศาลพระภูมิเจ้าที่ต้องไหว้ทุกวันพระต้องมีของกราบของไหว้ทุกวันพระเพราะประตูตรงกันประตูเป็นประตูตายตรงกันคนเป็นทำบุญถึงคนตาย คนเป็นทำบุญถึงวิญญาณนะคะแล้วคุณไม่ต้องไปรู้หรอกว่าท่านได้จริงไหมท่านได้หรือเปล่านะไม่ต้องไปจับอะไรขนาดนั้นนะคะรู้ไว้แค่นี้ก็พอว่าประตูบานเป็นกับบานตายมันตรงกันเวลาเราทำอะไรอะค่ะจะถึงพร้อมแต่ถามว่าถ้าไม่ใช่วันพระทำไม่ได้หรือครูได้ค่ะทุกคนได้ทุกวันแต่อันนี้ครูแค่บอกวิธีแก้ไงเข้าใจนะคะวิธีแก้ดวงจะได้ไม่ต้องวิ่งไปทำอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาจริงๆ ฟังไว้นะบุญไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัดอย่างที่ครูบอกบุญไม่จำเป็นต้องวิ่งไปทำที่เอ่อ อ่านู่นนี่นั่นเสียค่าน้ำมันน้ำมันแพงเหรอครู ทุกคนคะมือถือเรามีเราโอนเงินเป็น โอนเงินไปให้พ่อแม่เรา ร้อยหนึ่งก็ได้นะคะวันพระอ่ะแม่โอนตังค์ให้ร้อยหนึ่งนะเผื่ออยากทำบุญแกจะเอาไปกินเหล้าขาวหรือแกจะเอาไปซื้อหวยก็เรื่องของแกแต่เวลาเราให้เราต้องบอกว่าแม่ โอนเงินให้ร้อยหนึ่งนะอ่ะแม่โอนเงินใครที่ไม่มีพ่อแม่คุณอาจจะโอนเงินไปทำเอ่อช่วยวัดสร้างห้องน้ำอ่ะคุณเห็นเฮ้ยอันนี้สมมติว่าคุณไม่มีพ่อแม่แล้วแต่คุณมีคุณตาคุณยายมีคนที่คุณนับถือมีครูบาอาจารย์ที่คุณอยากร่วมบุญด้วยให้คุณโอนเงินเอาง่ายสุดสำหรับคนที่มีงานประจำแต่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยทุกพระฉันจะโอนเงินโอนเงินโอนเงินนะคะถ้ามีเวลาเป็นวันหยุดหรือว่าคุณไปได้ให้คุณเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งวนไปนะคะอ่ะคุณอาจจะไปบริจาคโลงศพสักห้าสิบบาทร้อยบาทก็ได้นะเออพระหนึ่งอย่างเงี้ยหรือยี่สิบบาทก็ได้นะคะหรือยี่สิบบาทก็ได้ไม่มีน้อยมากนะทุกคนการทำบุญอย่าอายอุ๊ยน้อยไปไหมยี่สิบอย่าอายค่ะถ้าเรามีเท่าไหร่ จงทำตัวเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะก็เท่าไหร่เท่านั้นแหละนะคะตามตามที่เราอันนี้ปล่อยสัตว์เหมือนกันก็เริ่มจากแบบอ่าซื้อปลาปล่อยสักตัวหนึ่งสองตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะอย่าอย่าไป ต้องเงินเท่านั้นเงินต้องมีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเงินมีมากเองนะเดี๋ยวเงินจะหลั่งไหลมามากมายเอง